ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับครับคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับ ได้ มาเสริมนะครับได้มาเสริมแล้วนี่ครับเป็น หัวอาหารครับสมกับลำ ก็เป็นลำลงสีเฮ้านี่แหละครับลงสีเฮ้านะครับ หลังจากที่ผมได้ ขังคอกไว้ก่อนครับนี่ก็คือ ว่าท้องครับท้องใน7-8 เดือนนะครับ ผมได้แยกออกมาอีกล็อกหนึ่งหลังจากผมได้เอา อีกตัวหนึ่งครับที่ผมได้แยกลูกเอาออกไปครับให้เพิ่นเป็น สัตว์ชัดเจนครับให้เพิ่นเป็นสัตว์ชัดเจนนะครับผมก็เลยเอา ว่าแม่ท้องนะครับ มาพักไว้อีกคอกแท่นนะครับเนี่ยเอามาแท่นคอกไว้ เอามาแท่นคอกไว้ นี่ก็เป็นการ เสริมครับนี่ครับเพิ่นเอา มีกล้วยครับมีกล้วยมาเสริม มันเสริมกล้วยนี่ครับ แต่ว่า ช่วงแรงๆครับหลังจากว่ากับขวกับเนี่ยอาหารเสริมคือกล้วยนี่นะครับ ให้เพิ่นได้กินตัวละน้อยครับตัวละน้อยตัวละน้อยไป นะครับนี่คือการ ดูแลงัวครับช่วงหัวค่ำนะครับ เพิ่นก็เสริมทุกตัวแล้วครับไปทุกตัวเลยนะครับ กินดีครับกินดีกล้วยนะครับ อาหาร กับบรรยากาศ นี่ก็เป็นงัวที่ ผมได้จับยานมออกมาครับได้จับยานมออกมาครับ เป็นมื้อแรกวันแรกครับที่ผมได้เอา งัว ตัวพี่เลี้ยงเพิ่นครับเอาตัวพี่เลี้ยงเพิ่นออกไปนะครับ นั่นแหละครับเอาออกไปแล้วครับออกไปแล้ว เพิ่นกำลังเสียหาทางเข้ามาครับนะ แม่นั่นนะครับหนูดีเอาออกไปก่อนครับ ปล่อยให้เพิ่นอยู่นะครับสามตัวนี่ก็อยู่ตามลำพังแหละครับ กำลังพากันกินหัวอาหารครับนี่ครับ นี่แหละครับขอดีที่ แยกลูกครับว่าแยกแม่แยกลูกมานะครับ ต้องฝึกนะครับต้องฝึกเพิ่นนะครับ นี่ครับกำลังกินหัวอาหาร นี่เพิ่นก็อยู่ตามลำพังนะครับ นั่นครับแม่นะครับผมเอา ออกไปขังอีกล็อกนึงนะครับ แยกออกไปเลยครับแยกออกไปเลยนะครับ ให้เพิ่นได้เป็นสัตว์ชัดเจนนะครับนี่คือการเตรียมความพร้อมไว้แต่ละปีแต่ละเดือนครับผมต้องนับเดือนนับปีไว้นะครับการ จับยานมหรือว่าการให้ว่าเป็นสัตว์ครับต้องมั่นดูแลเพิ่น ช่วงนี้โอกาสเป็นสัตว์นะครับหลายนะครับหลายเพราะว่ามันเป็นเข้าสู่ช่วงอากาศมันที่เข้านาเย็นครับ เป็นอากาศเย็นนี่ครับ กินดีกินเก่ง เก็บเล็กเก็บน้อยครับฝากพี่น้องเฮานะครับตามภาษาคน หักว่าหัวใจเกษตรครับบรรยากาศช่วง ก้อนค่ำครับเสริมหัวอาหารหนึ่งว่า อันนี้ก็เสริมเพื่อนครับนี่ก็เสริมเพื่อนกันนะครับนี่ นะครับ เป็นว่าเตรียมพร้อมนะครับแยกกันอยู่แบบนี้นะครับ เพราะว่าต้องมันดูแลเพิ่นครับเพราะว่าถ้าเพิ่นเป็นสัตว์เนี่ยครับ เพิ่นก็สิเป็นชัดเจนเลยนะครับการสังเกตว่าดูแลว่าสุขภาพว่าสำคัญเลยครับ นั่งกินฟางครับกินหัวอาหารเสริมหน่อยกินฟางต่อ กินนี่ครับคอกคนก็สะอาดนะครับนะครับคอกบ่แฉะบ่จืดนะครับ ก็สิได้นอน ครับ กินดีกินเก่ง นะครับสามตัวบ่มีตัวมา เป็นพี่เลี้ยงหรอกครับปล่อยเลยครับสามตัวครับขังอยู่คอกนี่แหละครับจะขังไว้คอกนี่เลยสามตัวนี่ครับ ครับท้ายคลิปนี้ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้รับชมทุกคนทุกท่านนะครับ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข่อย่าได้มีครับบุญกุศลน้ำตุ่มน้ำสู้ทุบาทยางครับท้ายคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมนำนะครับเด้อแจ้งเตือนคลิปต่อไปครับก้าวว่าสวัสดีครับ